โดีครับท่านคือวันมัสเอาละครับเริ่มเกมครับทางด้านนี่ครับน้องพรมครับจะเป็นฝ่ายได้เคลียร์ลูกก่อนครับแล้วไงฮะแล้วไงอ้ไกนาจอมพิ้วแปดลิวซิตี้แล้วก็ใส่มาแล้วก็ใส่ยังยงกูกูมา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 ไม่แฝใช่ถ้าเราจะให้เขาดูเราต้องให้เขาดูแต่หลังการที่ดูแล้วพิจารณาว่าเป็นการแฮนด์บอลก่อนเกิดขึ้นประตูครับผมเป็นแฮนด์บอลครับ ไม่ได้นะครับอันดามันเอาละครับบอกมาที่เคสุทธิพง์เหล่าพอลย้อนคืนกลับมาอามาลงก้อนชัยที่ว่างกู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 มาวันนี้จะเป็นช้างหรือเป็นฉลามครับที่จะได้วินและจ้าพี่น้องจ๋าเฮียแล้วแล้วชายขวามกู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 สาลักษาลักษา สามหนึ่งพรมปิริยะเจ้าหนูมากจันขวามีซ้ายมีโยกและแทงไหลมาแล้วก็จะวันนี้เฮียแล้วก็ยีบียิบเลยก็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 ชอบเซ็นของปังปังตึมตึังก็เย้สารประดานของสายทังดวนออกมาที่เงียนพงไฮปาดบอลจะเจอเฮ้จุดจุดโทษ เขาบอกว่าไม่โดนตัวก็ฟาหัวจะปวดกับกรรมการครับโอเคโอเคโดนอะไรทงาไปไมดีและพิกมาครับออกมาที่อันเดอร์วอยอันเดร์วอยไหลมาที่ยูชายยงแล้วก็ฟาวระวังด้วยระวังด้วยโอเคฟาวครับนี่ครับยูชายยงเปียพองจี้เข้ามาส้าน้ำตรงหน้าที่ป๊อปื่องแดเตรืตองตะเตตังกกกกก จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงวันนี้ครับเรืออีกหนึ่งคู่โอ้ยระวังกันด้วยระวังกันด้วยโอเคเงียบรับไปเหลืองเออคููเมื่อกี้อ่ามเดวอยนี่ครับจ่ายเข้ากลางจากเคสุทธิองซ้ายมาที่นี่เลยครับเจ้าอยู่ชายยงให้มาที่อารณ์กรขวาของคงสีหลานเยป,ปิกลองในขวาพุ่งแล้วเรียบเรียบย่างเยื้ระบักซอนและโยกไปเองใสก กกกกกให้กับทางด้านซ้ายแล้วเพะโผล่ใส่ขวาโก็พัดนี่ครับเก็บได้หมุนขวาแล้วก็เพะโพลพะตุ้มโก็ยังประดิษฐ์ เปิดมาไม่ผ่านนะชาเน่เอาแล้วครับชาวสวนมาแล้วกระชากขึ้นมาซาและชาเน่หมูเม็ดซาเน่จี้เขาหาซาเน่จ๋าแล่ะไปบางซอนเวโรดรังปลาเสือตบซาตัวอิดบิดเขากลางแล้วก็แล้วก็ไหลมาเฮียแล้วครับเฮียแล้วครับเอาไปปังปังครับกู ไอ้ชาเน่เมียเราไอ้ชาแน่ไอ้เหียเมียเขามึงคับได้ไงใหญ่กว่าที่บ้านอีกค่ะแล้วหมดเวโลสุดเลยมันลุดเรียบร้อยคนขับรถไอ้เหียคนขับรถวิ่งคับเลยโกคนแรกครับตั้มหมดัดแสงชัยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหและด่ากันในไล์สดมึงก็ลงท้ายกันครับ ังเรียบร้อยครับท oh, yeah. ีประพลบุญอินเข้าพุ h <h <h ้ธตีเสมอชมครับไว้เฮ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 ้เป็นทางด้านภูเรตทองคุ้ยเ o go งของสายเขาโอ้อาคับจบแล้วมิตภาพครับนี่น้องๆขอโทษพี่เขาเออนี่ยครับถือว่าประสบการณ์นะพี่ๆก็ให้กำลังใจน้องมึงเล่นดีจังวะเออไอเนียไงแอมเนี่ยเขาเจอกันบ่อยไอ้เนียไงแอมเนี่ยเขาเจอกันบ่อยเขาขาเขาฉากร่อยแอมอกมาเด้อ